สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อเราจะผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปได้อย่างไรนะคะ เป็น Timeless นะคะ คือคุณคลิกมาดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ มีกองไพ่เลือก 3 กองค่ะ หมายเลข 0 1 และ 6 ค่ะ เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ถ้าข้อความไหนไม่ตรงแสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณนะคะ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะที่กองแรกค่ะ กองหมายเลข 0 ค่ะ โอเค กองหมายเลข 0 นะคะ กองหมายเลข 0 นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณกำลังรู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ได้จบลงไปนะคะ ทำให้คุณรู้สึกถูกทอดทิ้ง โดดเดี่ยวและอ้างว้างนะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากที่เขาเพิกเฉยต่อความรักความปรารถนาดีที่คุณมอบให้นะคะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องประคับประคองความสัมพันธ์นี้เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ ทำให้คุณเนี่ยต้องตั้งกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองนะคะ ไพ่อยากแนะนำให้คุณนะคะ เปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องนี้ใหม่นะคะ ให้คุณทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มอบความรักความเมตตาให้กับคนทุกคนนะคะ หันมามุ่งมั่นนะคะ ทำความฝันความปรารถนาของตนเองให้เป็นจริงนะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถรอบด้านนะคะ แล้วความสุขความสำเร็จสว่างสดใสจะรอคุณอยู่อย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ลองต่อไปค่ะ ต่อไปกองหมายเลข 1 นะคะ กองหมายเลข1นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่า ขณะนี้นะคะคุณมีความรู้สึกเจ็บปวดใจเป็นอย่างมากนะคะ กับการให้และรับที่ไม่เท่ากันนะคะคือคนนี้ได้รับมากกว่าคนนี้นะคะ คือคนนี้ได้แต่คนนี้ไม่ได้รับอะไรเลยนะคะ ไพ่อยากแนะนำคุณว่านะคะขอให้คุณนะคะหันกลับมารักตัวเองก่อน นะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ ตัดสินใจทำในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการได้เลยนะคะไม่ต้องลังเลใจอีกแล้วนะคะ คือสิ่งที่ต้องตัดสินใจมีเป็นทางสองทางที่แตกต่างกันมากๆนะคะเลือกทำในสิ่งที่คุณต้องการที่คุณปรารถนาได้เลยนะคะไม่ต้องลังเลใจอีกแล้วนะคะ และก็รอคอยผลลัพธ์ให้เป็นนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ สมดุลทั้งอารมณ์ด้านบวกและอารมณ์ด้านลบให้ดีนะคะเพื่อดำเนินชีวิตต่อไปให้ได้นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ไพ่กองต่อไปค่ะ ไพ่กองต่อไปกองหมายเลข6นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะคุณมีความรู้สึกวิตกกังวลนะคะ วิตกกังวลจนนอนไม่หลับอะค่ะสีหน้าก็จะประมาณพระจันทร์แบบนี้เลยนะคะ จนนอนไม่หลับ เป็นผลมาจากการเอาชนะกัน ในความสัมพันธ์นะคะเพราะอีโก้คุณเลยต้องต่อสู้และปกป้องตัวเอง นะคะ ไพ่อยากแนะนำนะคะให้คุณออกไปพบปะเพื่อนฝูง ออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆบ้างนะคะเพื่อจะได้ไอเดียใหม่ๆนะคะในการเริ่มต้นใหม่ พยายามหันหน้าพูดคุยกันพูดจากันดีๆแล้วชีวิตครอบครัวจะมีความสุขนี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ Subscribe นะคะอยากจะให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ